จบภารกิจหน่วยดัดแปรสภาพอากาศ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระบายฝุ่นละอองออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปฏิบัติการบินที่ หนึ่ง บริเวณปฏิบัติการ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เวลาปฏิบัติการ สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที เทคนิคการปฏิบัติการ เทคนิคการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศอุณหภูมิผกผัน โดยการโปรยน้ำแข็งแห้ง เพื่อระบายฝุ่นละออง รูปแบบการโปรย แบบวนก้นหอย รัศมีประมาณ ห้า nautical mile สภาพท้องฟ้าและเมฆ ก่อนและขณะปฏิบัติการ ท้องฟ้าโปร่งกับมีฟ้าหลัวทั่วไป และสังเกตพบอนุภาคฝุ่นละอองถูกกักเก็บตั้งแต่ผิวพื้น ถึงระดับความสูงประมาณ ห้าพันห้าร้อย ฟุต พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ประสบปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดราชบุรี กรุงเทพ ปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน Hashtag ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ฝนหลวงสลายฝุ่น ข่าวฝนหลวง